ดอกทานตะวัน สวยๆ สวยงามมากค่ะ มีทั้งดอกเตี้ยนะคะ ดอกเตี้ยๆ เนี่ย อันนี้ดอกกลางมานิดนึง จะสูงนิดนึงนะคะ ดอกทานตะวันนี้ถ้าแดดมาทางไหนมันก็จะหลบแดด หันหน้าไปทางอื่นนะ วันนี้เรามาด้วยเหมารถสองแถวมานะคะ เรือรถสีแดง อันนี้ต้นสูงเลยเชียว ประมาณ 170 เซน สวยงามสุด คนขับรถหล่อมากนะคะ
อันนี้คือสวนของใคร
ถ้าเหมามาเหมาที่เท่าไหร่คะ
เที่ยวละ 500
จากดอยสุเทพลงมา
เดี๋ยวเดินเทียบมา 800
ส่ง ประมาณ 800 นะคะทุกคน
คนละ
เพราะว่ามันไกลมาก 20 กว่ากิโล
คนละ
คนละ 800 นะคะ เชียงใหม่ดีเซลอยู่ในใจเสมอนะคะ
ไปดูซื้อน้ำมันในรถเครื่องเนอะแห้งค่ะที่ขึ้นดอย
นี่ รถก็จะเป็นประมาณนี้มี4ประตูนะคะ อุ๊ยตอนนี้ลงหญ้าหมดแล้วเฮ้ย
เดินไปแรกกดเงินโอ้ผิด